วิชาคอมพิวเตอร์และการบำรุงรักษา หน่วยที่ 4 การบำรุงรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาแล้ว เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของ การประกอบเครื่อง และก็การติดตั้งระบบปฏิบัติการ รวมทั้งติดตั้งโปรแกรม ต่างๆ ต่อไปเรามาดูเรื่องเข้าเรื่องของการบำรุงรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ละ นะก็จะแบ่งกันคนละครึ่งกันก็แล้วกันนะครับ ในหน่วยที่ 4 นี่จะประกอบด้วยสาเหตุที่ทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เสียหาย วิธีการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เบื้องต้น การบำรุงดูแลรักษาทั่วๆไป การบำรุงรักษาจอภาพ การบำรุงรักษาแป้นพิมพ์ เมาส์ เคส เครื่องพิมพ์ แล้วก็การจัดทำตารางงานบำรุงรักษา ในแต่ละวันมีการใช้คอมพิวเตอร์เป็นประจำเนาะอาจจะใช้วันละ 6-8 ชั่วโมง ในกรณีที่ทำงาน แต่ในเรื่องของการเรียนก็เหมือนกันคนหนึ่งอาจจะใช้ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แต่เวลาใช้ทั้งวันไปคนอื่นมาใช้ก็จะตกก็วันละ 6-8 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเครื่องร้อน และถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นมีการใช้หลายคนเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีความชำนาญและความระมัดระวังในการใช้แตกต่างกัน ถ้ามีการดูแลรักษาก็จะทำให้การใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นเท่านั้น เราจึงต้องมาเรียนรู้สาเหตุของความเสียหายของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และการบำรุงรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างง่าย ก่อนที่จะเสียหายมากเกินไปจนต้องส่งให้ช่างซ่อม เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะช่วยกันดูแล สาเหตุที่ทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เสียหายอันที่ 1 ความร้อน heat ความร้อนนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้คอมพิวเตอร์มีปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากความร้อนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเมนบอร์ด คอมพิวเตอร์เองทั้งนี้ถึงแม้ว่าความร้อนจะเป็นเรื่องปกติ แต่จะไม่ปกติก็ต่อเมื่ออุณหภูมิในระดับเกินพอดี ซึ่งอาจไม่ส่งผลเสียทันที แต่จะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในมีอายุการใช้งานสั้นลง เช่นเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ หรือ คอมพิวเตอร์ติดกับพื้นเหมือนโน้ตบุ๊กโดยที่ไม่มีตัวรองหรือพัดลมเป่าด้านล่าง หรือตัว power supply พัดลมระบายความร้อนมีปัญหาก็จะทำให้เครื่อง เสียหายได้ นี่นะเรื่อง ระบายความร้อนเรื่อง power supply ระบบคอมพิวเตอร์ computer cooling ระบบความเย็นเนี่ย ถ้าพวกนี้มีปัญหา ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่สองฝุ่นผง ยิ่งโดยเฉพาะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์หรืออยู่แม้แต่ในห้องแอร์ก็จะมีเรื่องของฝุ่นผงที่กระจัดกระจายสังเกตได้เวลาเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย เอ๊ะทำไมมีฝุ่นเต็ม คีย์บอร์ดเลย นะนี่แค่คีย์บอร์ดนะตัวในเคสจะมีมากน้อยขนาดไหนนะซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะนั้นเราก็ควรที่จะระมัดระวังโดยใช้ การดูแลหน่อย สนามแม่เหล็กนะแม่เหล็กเนี่ยสามารถทำให้ข้อมูลในแผ่นดิสก์หรือฮาร์ดดิสก์สูญหาย ได้อย่างถาวร นะก็ต้องคอยดูเลยบางทีเราเอาคลิปแขวนกระดาษ แบบแม่เหล็กไปติดไว้ นะไขควงแม่เหล็กไปวางไว้ ลำโพงมอเตอร์ในเครื่องพิมพ์อย่างนี้เป็นต้น 4 สัญญาณรบกวนในสายไฟนะเช่นแรงดันเกินแรงดันตก นะ transient เกิดจาก transient ไฟกระเพื่อมนะ transient ก็คือ การที่ไฟฟ้าแรงดันสูงนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของทางอิเล็กทรอนิกส์ไป ไฟกระเพื่อมเช่นเดียวกันในระบบไฟ ซึ่งตัวนี้เราอาจจะ ระมัดระวังนะแต่มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเครื่องเสียหายได้ นี่มาดูแรงดันอีกอันหนึ่งก็แรงดันไฟตกอันนี้ก็เหมือนกัน นะเราจึงบางทีเราต้องมีเครื่องสำรองไฟไว้ เพื่อป้องกันตัวนี้ ไฟตกแรงดันไฟตกเนี่ยไม่ใช่ทำแค่อุปกรณ์เสียหายบางที ข้อมูลของเราก็จะเสียหายด้วย ของเหลวหรือน้ำนี่ยิ่งไปกันใหญ่ บางคนนั่งทำงานไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยดื่มน้ำไปด้วย นะถ้า หก นะถ้าน้ำ หกใส่ก็ทำให้เครื่องเสียหายได้เพราะนั้นก็ระมัดระวัง วิธีการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เบื้องต้นอันที่1ถ้าคอมพิวเตอร์มีเสียงร้อง นะเสียงร้องอาจจะเกิดมันจะมีบีบ1เป็นยังไงบีบ2จะต้องแก้ไขไงบีบ3ครั้งแก้ไขไงบีบ4ครั้งเกิดจากอะไรจะแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวดูรายละเอียดในหนังสือเพิ่มเติม เนาะ เนี่ย อาจจะต้อง restart เครื่องใหม่ซิ นะครับเช็คแรม ทำความสะอาดหรือขยับตัวแรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่แรมนะ หรือการ์ดจอหรือเมนบอร์ดเนี่ยก็ต้องไปทำความสะอาดมัน สองอุปกรณ์ต่างๆไม่ทำงานทำไงล่ะ เช่น อาจจะเกิดจากคีย์บอร์ดเมาส์ลำโพงเสียหายหน้าจอแสดงผลไม่สมบูรณ์ นะ ไดรเวอร์ขาดการอัปเดตนี่เป็นต้นวิธีการแก้ไขก็คือพยายามตรวจสอบรุ่นของอุปกรณ์ที่ใช้อย่าให้ล้าสมัย จนเกินไปพอเมื่ออัปเดตไดรเวอร์แล้วก็ restart ก็อาจจะใช้งานตามปกติได้ 3ไม่สามารถเข้า Windows ได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสาเหตุ ค้นหาสาเหตุ เอ๊ะทำไมถึงเข้าระบบ Windows ไม่ได้ อาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรความเสียหาย หรือเกิดจากไวรัส ต้องคอยดู นะ อาจจะต้อง ถอน การติดตั้ง Windows แล้วก็ทำการติดตั้งใหม่ ปัญหาต้องตั้งเวลาใหม่ปกติเวลาในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะอัปเดตเป็นปกติตามที่เราตั้งไว้ ถ้าเกิดว่า ถ้าเวลาเพี้ยนไปเนี่ยบางทีการคำนวณหรือการใช้ คอมพิวเตอร์อาจจะเพี้ยนไป เพราะนั้น เราอาจจะดูว่าเอ๊ะแบตเตอรี่ในเมนบอร์ดหมดอายุไหม ก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมค้างทำงานไม่ได้ปิดก็ไม่ได้ อันนี้ก็จะเกิดปัญหาประจำกับกรณีที่โปรแกรมค้างบางทีเราคลิกคลิกคลิกเร็วๆเร็วทำเร็วๆ ต้องการให้เครื่องประมวลผลเร็วๆบางทีก็อาจเกิดแค่การค้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไขโดยง่ายๆ ก็คือ กดแป้น Ctrl Alternate แล้วก็ Delete นะก็จะ Restart มาก็จะปรากฏ Task Manager ขึ้นมา เราคลิกที่ End Task แต่ละโปรแกรมออกไปเสีย ก็จะแก้ไขปัญหาได้ 6. เปิดคอมพิวเตอร์ไม่ติด อ้าวทำไงล่ะ นี่หนักกว่าเข้า Windows ไม่ได้นะ คือเครื่องของคอมพิวเตอร์ไม่ติดเลย เพราะนั้นเราก็ต้องดู เอ๊ะ สาเหตุจากการจะโจมตีไวรัสหรือเปล่า เมนบอร์ดทำงานผิดปกติเปล่า หรือ CPU เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่า ก็ต้องถอดส่วนประกอบออกมา แล้วประกอบให้เหมือนเดิม นะ เราต้องเช็คปลั๊กก่อนนะ เสียบเป็นถูกต้องไหม บางทีเราเผลอไปขยับปลั๊กอ่ะ เราก็ต้องดูนะทำความสะอาดสล็อตต่างๆ อันนี้เราก็แก้ไข ส่วนมากจะเป็นที่ปลั๊ก การบำรุงดูแลรักษาทั่วไปเราหนึ่งเครื่องจ่ายไฟสำรอง UPS นะถ้าเรามีงบประมาณเพียงพอก็ควรซื้อเครื่องสำรองไฟมาจะเพราะจะแก้ปัญหาไฟตกไฟเกินหรือไฟกระชากได้ โดยส่วนใหญ่ถ้าคนใช้งานมากๆนะหนักๆวันใช้จำนวนเยอะๆ แล้วไฟที่บ้านมีปัญหาบ่อยๆ หรือที่ทำงานมีปัญหาบ่อยๆ ก็ควรที่จะมีสำรองไว้ เพราะว่าถ้าข้อมูลเสียหาย ก็ จะแก้ไขลำบาก 2. การติดตั้งตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ควรที่อยู่ในห้องปรับอากาศ แต่ถ้าไม่มีห้องปรับอากาศก็อยู่ที่ปลอดฝุ่นหน่อย นะระบายความร้อนได้ดี นะการต่อสายเคเบิลระหว่างคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์ต่างๆ เช่นเครื่องปริ้น ต่ออินเทอร์เน็ต นะก็จะต้องกระทำต่อเมื่อ power off หรือปิดเครื่องเท่านั้น อย่าปิดเปิดเครื่องบ่อยๆ เกินความจำเป็น นะมันเพราะมันมีการพักหน้าจอไงเราสามารถพักหน้าจอได้ ไม่เคลื่อนย้ายเครื่องคอมพิวเตอร์ขณะที่กำลังทำงานอยู่ อย่าเปิดฝาเครื่องขณะใช้งานอยู่ ควรถอดปลั๊กไฟซะก่อน ถ้าจะปิดเครื่องเปิดเครื่อง ควรศึกษาจากคู่มือก่อน หรืออบรมการใช้งานของโปรแกรมก่อน ตัวถังภายนอกหรือเคสเนี่ยนะก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าตัวเคสบางทีเป็นเหล็กกับพลาสติกเนี่ยถ้ามีฝุ่นจับมากๆก็ควรที่ทำความสะอาดทุกครั้งอย่างน้อยเดือนหรือ2เดือนต่อครั้ง มาดูแต่ละ อุปกรณ์ นะว่าเราจะบำรุงรักษาจออย่างไรยกตัวอย่างเช่นจอภาพ นะไม่ควรที่จะไปจับหรือแตะที่จอภาพนะ ระวังไม่ให้วัตถุหรือน้ำโดนจอภาพไม่นำแม่เหล็กเข้าใกล้จอภาพ ควรใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้แห้ง เช็ดทำความสะอาดไม่ใช่ใช้น้ำเปียกๆนะ ไม่จับหรือแตะที่จอภาพระวังไม่ให้วัตถุหรือน้ำโดนจอภาพ นะไม่นำแม่เหล็กเข้าใกล้จอภาพ นะใช้ผ้าชุบน้ำบิดแห้งใช้ผ้าคลุมจอภาพหลังใช้งานเสร็จ ดูแป้นพิมพ์ <coughs> นะไม่ควรเคาะหรือกดแป้นพิมพ์แรงเกินไปบางทีระบายอารมณ์ หรือความมันอะไรนะเล่นเกมนะ อย่าให้น้ำหกบนแป้นพิมพ์ไม่รับประทาน อาหารหรือเครื่องดื่ม ทำความสะอาดแป้นพิมพ์เสมอไม่ให้ฝุ่นจับนะใช้แปรงปัดก็ได้ เมาส์ ควรวางเมาส์บนแผ่นรองเมาส์ไม่แกะลูกกลิ้งออกมาเล่นนี่สมัยก่อน บางคนแกล้งเพื่อนแกะลูกกลิ้งออกไปเล่น นะเพื่อมาใช้เมาส์ก็ใช้ไม่ได้ นะก็ทำความสะอาดลูกกลิ้งบ่อยๆอย่าเคาะเมาส์กับพื้นแรงๆระวังไม่ให้เมาส์ตกกระแทกพื้น ส่วนเคสเหมือนกันไม่ตั้งเครื่องไว้บริเวณที่มีแดดส่องถึง นะ ควรให้เครื่องอยู่ในอุณหภูมิต่ำระมัดระวังเรื่องไม่ให้น้ำหล่นใส่ นะเครื่องอย่าให้เครื่องร้อนเกินไปเช็ด ดูดฝุ่นอุปกรณ์ที่อยู่ในเคสอยู่เสมอ ส่วนเครื่องปริ้นนะปิดสวิตช์ทุกครั้งหลังใช้งานหากกระดาษติดอย่าดึงหรือกระชากกระดาษออก ควรตรวจดูหมึกหรือเติมหมึกอย่าให้หมดหรือเหลือน้อยเกินไปใช้ผ้าคลุมหลังใช้งานเพื่อป้องกันฝุ่นละออง การจัดทำตารางบำรุงรักษาเนาะบางทีเราต้องมีตารางเลย ว่า อย่างในห้องเรียนหรือในห้องทำงานเราเราต้องมีตารางเช็ค เพราะยิ่งมีคนใช้หลายคนต้องมาช่วยกันเช็ค กิจกรรมบำรุงรักษาประจำวันเช่นปิดผ้าม่านเสียบังแสงอย่าให้แสงแดดส่อง เคลื่อนย้ายสมุดหนังสือที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์บริเวณคอมพิวเตอร์ย้ายออกไปเสียอัปเดตไวรัสคอมพิวเตอร์สำรองข้อมูล ทำความสะอาดเบื้องต้นหลังใช้งานเสร็จแต่ละครั้ง ส่วนประจำสัปดาห์ ก็ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ด้วยการเช็ดความสะอาดภายนอกตรวจสอบดิสก์ด้วยโปรแกรม Check Disk นะสแกนไวรัสทั้งฮาร์ดดิสก์เพราะอาจมีไวรัสบางตัวซ่อนอยู่ภายใน ส่วนประจำเดือน ก็ทำความสะอาดเครื่องพิมพ์ด้วยการเป่าฝุ่น ทำความสะอาดแป้นพิมพ์ด้วยการเช็ดถูให้เรียบร้อย ทำความสะอาดเมาส์ด้วยการเช็ดความสะอาดภายนอกนะทำความสะอาดดิสก์โดย Disk Clean Up นะเพื่อลบข้อมูลจัดระเบียบข้อมูลในดิสก์ด้วยโปรแกรม Disk Fragmentation เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในบทต่อไป 6 เดือนนะเป่าฝุ่นในเคสคอมพิวเตอร์ทำความสะอาด ตรวจสอบคอมพิวเตอร์ความสมบูรณ์ของโปรแกรม นะก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะช่วยคนดูแล ทั้งประจำวันประจำสัปดาห์ประจำเดือนประจำ6 เดือน นะก็ช่วยกันดูแลมอบหมายกันทำตามตารางนี้ ก็จะสามารถช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราใช้งานได้ นานกว่าปกติ ก็จบหน่วยที่ 4 ในเรื่องของการบำรุงรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เพียงนี้ สวัสดีครับ